เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อ เพื่อนๆดูนะ วิธีการจะดูว่าพระ เหรียญนั้นมีความคมชัดนะเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคง่ายๆเอาแค่เหรียญเดียวพอนะวันนี้นะเอาเหรียญเดียวพอแต่เอาแบบจุใจไปเลยนะเหรียญเดียวแบบจุใจ เหรียญเนี้ยเขาเรียกเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรุ่นแรกนะฮะสมัยก่อนเนี่ย คือตอนผมเล่นพระใหม่เนี่ยเหรียญเนี้ย คือเหมือนหนังสือเล่มนึงอ่ะเก่าๆนะจะชอบลงว่าเหรียญรุ่นเนี้ย ราคาไม่แพง เพราะว่าเป็นเหรียญเสมานะครับแต่จริงๆแล้วรุ่นนี้เป็นเหรียญที่แพงที่สุดนะในบรรดาหลวงพ่อเดิม ทั้งหมดนะรูปไข่สู้เหรียญเสมาไม่ได้ยกเว้นเหรียญเงินนะถ้าเหรียญเงินแพงกว่าเหรียญเสมารุ่นแรก เนี่ยออกพ.ศ. 2470โอ้โหเรือนรางเหลือเกินวะด้านหลังนี่เรือนรางเหลือเกิน นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เห็นแค่เงาเงาแบบเนี้ย เงาเงาแบบเนี้ยแท้เกมดูยังไงนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้เป็นเหรียญที่มีของปลอมเลียนแบบ โคตระเยอะเลยนะครับโคตรเยอะเลยนะครับของปลอมตอนหลังเนี่ยแม่งทำเก๊เหมือนด้วยนะ ผมยังเคยโดนเก๊มาเหรียญหนึ่งเลย 60,000 นะฮะแต่อันนั้นก็สภาพพอๆกับเหรียญนี้ฮะไปซื้อมา 60,000 นะฮะแต่มันแบบ ข้างเนี่ยเขาทำพุนๆเหมือนกันนะฮะ พอผมมาล้างมันมีสนิมเกาะตามขอบมาเลยฮะเขาทำสนิมเกาะคุมหมดเลยด้านขอบนะพอผมมาล้างปุ๊บเรียบร้อยเลยกูโดนเก๊ไป 60,000 นะฮะนะครับนี่คือเหรียญรุ่นหนึ่งที่เก๊เหมือนนะต้องบอกว่าของปลอมในเลียนแบบได้ใกล้เคียงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าของแท้เป็นอย่างไรนะ โอเคก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเหรียญนี้ออกพ.ศ. 2400 เท่าไหร่ นี่เท่าไหร่โอ้โห ถ้าบอกมองไม่เห็นก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ2470นะครับนี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ2470ครับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม เป็นอันดับหนึ่งของเหรียญหลวงพ่อเดิมนะ อันนี้แพงสุดเลยนะน่าจะแพงที่สุดของนครสวรรค์นะ ถูกต้องนะน่าจะเป็นเหรียญที่แพงที่สุดของนครสวรรค์นะครับจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเหรียญนี้แพงสุดนะครับแล้วก็น่าจะเป็นพระ นะครับรุ่นเดียวที่แพงที่สุดในจังหวัดนครสวรรค์เช่นเดียวกันนะครับไม่มีองค์ไหนแพงกว่าองค์นี้นะ ช่วยกันคิดหน่อยนะบางทีผมก็พูดเลยนะครับคิดว่าองค์นี้แพงสุดแบบนี้ จ่าฝูงนะครับโอเคเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่เก๊เหมือนมากให้เราสังเกตหลายๆอย่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเขาถูกการใช้ เปิดหลังมานะครับเขาเหมือนถูกเลี่ยมเปิดหลังมาเห็นไหมเพื่อนๆดูนะจะมีเงา ของกรอบอยู่เลยเห็นไหมเพื่อนๆดูผมจะสอนธรรมชาติให้ดูแล้วกันนะ เอาเหรียญเดียวพอวันนี้เพราะว่าเดี๋ยว ต้องไปกล่อมลูกนอนนะครับเหรียญเดียวพอเห็นไหมด้านหลังมีรอยจับขอบแบบนี้ เพื่อนๆดูเหรียญนี้นะผมอธิบายเหรียญนี้เพื่อนๆจะดูเป็นหลายๆเหรียญเลย จะอ่านธรรมชาติของเหรียญในแต่ละรุ่นได้เลยทำไมคอมเมนต์มันไม่เลื่อนวะถ้าคอมเมนต์ไม่เลื่อนเหมือนเน็ตไม่ดีเพราะวะ นะครับนี่ตรงนี้นะพระเนี่ยถูกเลี่ยมจับขอบมาเปิดหลังนะเลี่ยมเปิดหลังมา ด้านหน้า เลี่ยมเหมือนเลี่ยมแบบ ปิดหน้านะผมเข้าใจว่าปิดหน้านะเพราะว่าด้านหน้าไม่มีรอยเท่าไหร่นะครับหรือมีรอยด้านล่างนะเดี๋ยวผมส่องก่อนผมตอนซื้อมาก็ไม่ได้ส่องมากครับอ๋อมันพุนนะเดี๋ยวเปิดหน้าเปิดหลังแหละอันนี้เลย เปิดหน้าเปิดหลังนี่เพราะพุน เหรียญอธิบายรอบที่90นะครับเดี๋ยวอธิบายรอบที่90คือเพื่อนๆเห็นไหม พื้นเหรียญเนี่ย นี่ เดี๋ยวนะปึ๊บ เห็นไหมมีสนิมเขียวเขียวเห็นไหมตามรูร่อง เห็นไหมตามรูร่องเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเราจะซูมให้ชัดกว่านี้นะเพื่อนไปดูบริเวณตรงนี้นะตรงนี้นะ เหรียญที่เป็นสนิมเขียวเพื่อนๆฟังพร้อมกันนะเหรียญที่เป็นสนิมเขียวเมื่อล้างออกแล้ว จะเป็นแบบนี้เห็นไหม เป็นรูๆเห็นไหมตามดเป็นรูๆแดงๆเขียวๆแดงๆเนี่ยคือเหรียญที่เป็นสนิมเขียวเวลาล้างออกมาจะเป็นพุนๆแดงๆแบบนี้ อันนี้เจ้าของเดิมล้างมานะผมไม่ได้ล้างนะครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเป็นตามดแบบนี้เขาเรียกเหรียญพรุน พรุนนี่พอพารอเรือนะครับสระอุนอหนูว่าพรุนนะครับ เหมือนลูกพรุนอย่างนั้นนะ ให้เราสังเกตว่าผิวเหมือนเปลือกส้มถ้าเราสังเกตเราเห็นเปลือกส้มนะเราจะส่องไปที่เปลือกส้มเนี่ยเราเห็นเลยว่าพื้นผิวเปลือกส้มจะเป็นรูๆแบบนี้นะครับแบบนี้ เขาเรียกว่าพรุนเหรียญพรุนนะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องเหรียญพรุนเราจะรู้ว่าเหรียญนี้เคยผ่านการล้างสนิมเขียวมา มันจึงพรุนนั่นเอง ถ้าเราสังเกตว่าเหรียญที่มีกระไหลทองแล้วมีรอยพรุนแบบนี้ เหรียญที่มีชุบทองนะเหรียญที่มีรมดำเหรียญที่ชุบทองชุบเงินแล้วมีรอยพรุนรูๆแบบนี้ให้เราพึงสังเกตไว้ว่า เหรียญนั้นน่าจะชุบกระไหลมาใหม่ นะเพื่อนๆฟังพร้อมกันนะ เหรียญถ้ามีร่องรอยการพรุนแบบนี้เป็นรูๆตามมดแบบนี้ให้เราสังเกตได้ว่าเหรียญนั้นมีโอกาส ชุบกระไหลทองใหม่ชุบรมดำใหม่ชุบกระไหลเงินใหม่นะครับเหรียญจะพรุนแบบนี้ได้ก็ต้องผ่านการล้างเท่านั้น เข้าใจนะ แล้วเหรียญนี้ผมจ่ายตังค์ได้ยังไงนะครับในการรู้ว่าแท้หรือปลอมนะ เราให้เราสังเกตว่าเหรียญเนี้ย แม้ว่าจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาพอสมควรนะเพื่อมาดูจมูกโอ้โหแบนหมดเลย สึกหมดแล้วนะด้านหลังนี่แทบจะไม่เห็นยันตรงกลางละ แต่ให้เราสังเกตตรงนี้ฮะ ดูดวงตาท่านสิ เดี๋ยวนะผมหาจุดโฟกัสก่อน ไม่ได้ส่องกล้องนานมากไม่ได้ไลฟ์สดแบบนี้นานมากโอ้ยเดี๋ยว ขออภัยนะครับ คือผมใช้กล้องไอ้ตัวเนี้ยแม่งไลฟ์สดไม่เคยชัดเลยว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขออภัยนะครับ เดี๋ยวขออภัยจริงขออภัยจริงหรือผมซูมมากไปว่ะ อย่างนี้แล้วกันนะอย่างนี้ดูดีขึ้นหน่อยพอซูมมากไปมันแตก นี่เห็นไหมดวงตาของท่าน เป็นล็อกนี่เป็นร่องหลุมลงไปเห็นไหม เพื่อนๆดูนะสึกขนาดนี้เพื่อนมาดูดวงตาท่านเห็นไหม เหมือนท่านมองเราอยู่จริงๆนี่แบบนี้เลย แบบนี้เลย นะครับสึกแค่ไหนเราเห็นความคมชัด เพื่อนดูอักขระยันนะด้านบน เห็นไหม สึกแล้วเรายังเห็นสันเห็นขอบ เนี่ยเห็นสัน ดูร่องนะดูร่องกระหนก ดูความคมชัดอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆแยกความคมชัดแบบนี้ได้ ผมบอกได้เลยว่า เล่นพระสนุกเลย คุณจะเข้าใจหลักการในการปั๊มยิ่งสนุกใหญ่นะครับ ผมบอกเลยว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่คุณควรจะศึกษาไว้ไม่จำเป็นต้องจำตำหนิเลยหรือจุดตายต่างๆเพียงแค่คุณจำลักษณะของธรรมชาติการปั๊มให้ได้การปั๊มตัดข้างกระบอกเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าข้างกระบอกคืออะไร เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่เก๊เหมือน แต่ของปลอมไม่เข้าใจหลักการปั๊มข้างกระบอก นับจากวันนี้ที่ผมไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดในวันนี้นะครับผมเชื่อของปลอมก็พยายามจะทำเลียนแบบได้ ดีเช่นเดียวกัน นี่ขอบเหรียญต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับต้องเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกเท่านั้น ผิดแปลกจากนี้ไปไม่ได้เลยเก๊เลยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะนี่เห็นไหม เดี๋ยวก่อนผมหาจุดที่คม คมละชัดละ ขอบเหรียญต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆดูเอาไว้นะครับ ผิดจากแบบนี้ เก๊ทันทีนะครับต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้เก๊เหมือนมากนะครับต้องระมัดระวังนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อเดิม2470เดี๋ยวเราให้ดูด้านหลังเหรียญนะ ให้เราสังเกตที่รูเจาะโอ้โหตรงนี้รูเจาะที่เนื้อปิ้นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูนะรูเจาะคืออะไรนี่ อันนี้เขาเรียกรูเจาะเห็นพร้อมกันนะ นี่ เห็นไหมอันนี้เขาเรียกรูเจาะ นะครับรูเจาะตรงนี้อันนี้เขาเรียกรูเจาะ ให้เราสังเกตว่ารูเจาะตรงนี้ เมื่อโดนแทงเข้าไปแล้วปุ๊บ เนื้อด้านหลังจะต้องปิ้น ให้เราเทียบหลักการนะสมมุติถ้าเราเป็นเหรียญอย่างนี้ โดนแทง ปั้งไปปุ๊บ รูหูเหรียญจะต้องปิ้นแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหมมีเคลือบมีคีบปิ้นอย่างนี้เห็นไหม ต้องมีรอยคีบปิ้นอย่างนี้ทุกเหรียญ แบบนี้ยกเว้นเหรียญนั้นโดนแทงตะไบหูทิ้ง ยกเว้นนะ ซึ่งมันเป็นโอกาสน้อยมากนี่เห็นไหม นี่แบบนี้นะโฟกัสโอเคเห็นไหมรูเจาะต้องมีรอยปิ้นอย่างนี้ นะครับ แล้วดูตัวหนังสือนะครับอันนี้สึกหมดละโอ้โหยังเหลือ แต่พอสึกแบบลายๆแล้วพุนๆแบบนี้จะมองยากนี่ตัวนะตัวแรกเนี่ย ยังมีสันเหลี่ยมอยู่เหมือนกันเห็นไหม สันเหลี่ยม เห็นไหม สึกแต่ยังเห็นสันเหลี่ยมแต่ถ้าตรงกลางหายหมดละตรงกลางรูปหมดละแล้วมือตัวสุดท้ายยังสันเหลี่ยมอยู่หน่อย ดูนะ2470แบบนี้ โอ้โห กว่าจะปั้นถึงคนดูถึง 7,000 ได้นี่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ดูสิ รูเจาะต้องเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือเหรียญ2470หลวงพ่อเดิม สวยๆแดงๆนะผิวไฟแดงๆมาขายผมได้เหรียญละ1 ล้านนะครับ1 ล้านบวกขึ้นนะฮะถ้าเป็นเหรียญนี้นะสวยๆนะแต่ต้องมีผิวไฟแดงๆนะ ผมรับซื้อเหรียญละ1 ล้านบวกบวกนะฮะใครมีส่งมาขายผมได้ที่ @BOY เลข66ตัวนะ